ลีลา X
ลีคุง
สูตรไข่ทอด 3 สไตล์จากเชฟดัง เพื่อนๆที่อยากกินไข่ทอดสไตล์เชฟจากร้านดัง แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง วันนี้ลีคุงจะมาแชร์ สูตรไข่ทอดอร่อยๆถึง 3 สไตล์ที่กำลังเป็นกระแสให้ฟัง
ปะเราไปเริ่มตั้งกระทะกวงตะหลิวกันเลย
สไตล์ที่ 1 ไข่ข้นทอร์นาโดแบบเชฟญี่ปุ่น ตอกไข่ ตีเนื้อให้เนียนเข้ากัน เทน้ำมันพืชลีลา และเอียงให้เคลือบทั่วกระทะ หลังจากนั้นเทไข่ กระจายให้ทั่วกระทะ ใช้ตะเกียบค่อยๆหมุนให้เป็นเกลียวสวยงาม
ว้าว น่ากินมาก
สไตล์ที่ 2 ไข่เจียวฟู เหมือนไปกินที่ร้านดัง ตั้งกระทะให้ร้อน เทน้ำมันพืชลีลาลงไป ตอกไข่2 ฟอง สูตรนี้จะใส่ผงฟูครึ่งช้อนชา หรือใช้น้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะ หรือใช้นมสด1ช้อนโต๊ะก็ได้เหมือนกัน จากนั้นตีให้เข้ากัน เทไข่ใส่กระทะ ยิ่งเทสูงไข่เจียวของเราก็จะยิ่งนุ่มฟู สไตล์ที่ 3 ไข่ดาวเมนูดังใน TikTok ขอบกรอบไข่แดงเยิ้ม ตั้งกระทะให้ร้อนจัด ใส่น้ำมันพืชลีลา ไข่จะได้ไม่ติดกระทะ และขอบกรอบ ตอกไข่ใส่กระทะ พอไข่ขาวเริ่มฟู เซ็ตตัว และขอบกรอบ ให้หรี่ไฟลงเพื่อให้ไข่แดงไม่สุกเกินไป
ไม่ยากอย่างที่คิด
เชฟร้านมิชลินไกด์และร้านอาหารชั้นนำก็เลือกใช้น้ำมันพืชลีลาเพราะมีจุดเกิดควันสูง น้ำมันไม่ดำง่าย ไม่มีสารก่อมะเร็ง
ทำให้อาหารสีสวย กรอบนาน ไม่อมน้ำมันด้วยนะ
งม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  น้ำมันพืชลีลา คุณค่าดีๆจากสวน100%